นี่พี่น้องจุกๆครับมาพี่น้องมา
โคตรแซ่บ ไข่ปู
มาพี่น้อง
ไข่ปู ราดอย่างนี้ไปเลย
สดน้ำเนาะ
จงแซ่บ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพอกันอีกแล้วค่ะก็หนุ่ยกับเบียร์ค่ะพี่น้องมือนี่สิพาพี่พาน้องมากิน ยำโคตรแซ่บค่ะสั่งมาเป็นแบบจังสีเลย กองใหญ่ๆแบบนี้เลย
อันนี้ยำ5ไข่เนาะ
ใช่ พามากินยำ5ไข่ไหมบ่แม่นยำโคตรแซ่บชื่อร้านอ่ะชื่อร้าน
โคตรเสิร์ช
ยำโคตรแซ่บยโสธร
โคตรแซ่บยโสธรครับ
โคตรแซ่บสาขายโสธร
คนไทยมากจะสิเลย
ก็สิได้แบบนี้เลยยำหาไข่ด้วยจ้ะพี่น้อง
โอเค
เอ้าป๊าป๊าแกะ
ตัดเลยเอาไกลมาตัดเลยวัน ไกลมาตัดเลย เอาเครื่องเคียงลงก่อน
เพิ่นก็สิให้มาไหลบัวนะจ๊ะพี่น้อง
สายบัว โอ้ย สมบัติไรบัวไรบัวอยู่
ไหลบัว
สายบัวเบียร์ อย่าดื้ออย่ามึนไรเถอะ เนาะพี่น้อง
เอาอหย่างอีก
สายบัวครับผมสายบัวพี่น้อง
ลืมอหย่างเธอ ผมว่าลืมอย่าง ไหลบัวอ๋อสายบัว
บักกอกนี่ด้วยบานนี่
หลงเด้ หลงเด้จ้ะพี่น้องมันเคยไหม
เอา อันนี้ไม่กินอะไรนี่
นั่นล่ะ ลืมไหม เบียร์ก็ยังว่าเบียร์ลืม
เอานี่
อันนี้
ยังสีบอกกินสันบอกเอาแฮนแล้วโหลด
กินเสร็จเลยบ่
เปิ้นไหมาได้พี่น้องเด้อขาเฮาบ่อนเฮาก็ไปหั่น
บ้า ก็อยากกินอยู่เด้
มาเดี๋ยวสิไปเอามีดมาหั่นให้มา
ไปเอามาเด้อ
บ่แล้วดอกมื้อนี้คันบ่หั่น
<laughs> ว่าแล้วจ้ะพี่น้อง แล้วก็จะได้ไข่แดงเค็มมานะคะ นี่ เอียงอีกเอียงอีก ไข่ปูจ้า โอ้ ยองก็สิว่าคือบ่แกะมาโหลด
อันนี้บอกแกะได้พี่น้องครับ
มันใหญ่โพด
อันนี้คือมารีวิวให้พี่น้องเบิ้ง ว่ามันมีอะไรบ้าง ปริมาณเท่าไหร่นะพี่น้องครับ พี่น้อง
อันนี้ไข่ปูจ้า
เพราะว่าเคยมีพี่น้องถามว่าได้หลายบอ เพิ่นว่าได้หลายบอนะพี่น้อง มื้อนี้ก็เลย คุยกับน้องเบียร์ว่าน้องเบียร์เฮา มาเทพี่น้องเมือง กันจัดมากกับงามพี่น้องเทกับงามเหมือนกัน
เท่กับงามคือกัน
นี่แหละ จัดจ้านกับเทอันเดียวกันเลยผมกับน้องเบียร์นะโอ้
โอ้ ดีดเกาตา
อ่ะ
แล้วก็ไข่ปลาริวกิวจ้ะเอา
นะพี่น้องมึงเลยครับ
ริวกิว
ตามนี้เลยนะพี่น้องครับตามนี้เลยนะครับผม
ไข่แมงดา
ของ วัตถุดิบเป็นเครื่องเคียงในสดนะน้องหวานเนาะ
ใช่ค่ะไข่แมงดาจ้า
สด นี่นะครับพี่น้อง
เบียร์หมักไข่แมงดา
เทเลย สุดท้ายเป็น
น้ำยำค่ะ
น้ำยำครับผม
สูตรน้ำปลาร้านะคะ
ส่วนน้ำปลาแดกนัวๆบานเท่าพี่น้อง
แม่นค่ะพี่น้องค่ะ นี่ เป็นของ ร้านโคตรแซ่บสาขายโสธรนะจ๊ะ ลาบไปเลยค่ะ
จุกๆเต็มที่พี่น้อง ปาโถ พุ่นล่ะ <laughs> สุดยอดเลย
จะแสบเฮียง เบียร์หมักน้ำอันย่ำเขานี่สุดยอด
มักแต่เพิ่นบ่หวง พี่น้องบ่ต้องคิดว่ามันสิพ่อบ่น้ำยำ
มาจากแซ่บๆน้ำกันจ้ะพี่น้องจ้าอู้ยคุณนะ
พอครับ มาพี่น้องมา
เบิ่งเบิ่งเบิ่งให้พี่น้องเบิ่ง
โอ้ยเนาะ
อ้าวลูกก็ห้อง
<laughs>
ลูกก็ห้องก็ให้
ตามดื้อเล็กหน่อยพี่น้องครับ
มันบ่ได้ห้องอิหยังมันห้องหยอกกัน อากอากอยู่
โอเค
อายกันน้อง
จัดก่อนจัดก่อนแล้วงามสิงาม
มาจ้ะแซ่บๆน้ำกันจ้าพี่น้องจ้า
มาครับพี่น้องอันนี้นี่กินด้วยนี่กัดด้วยนี่ หอมนี่กัดเลย
เครื่องจริงๆเขาก็ให้มาแล้ว
ให้มาแล้วแต่เราจะกัด นี่ไข่ครับไข่ริวกิว นี่พี่น้องจุกๆครับมาพี่น้องมา
ต้มยำ โคตรแซ่บ
สมซื่อพี่น้อง ยับก่อนยับขากันก่อน สมซื่อพี่น้อง
ไข่ปลาหมึก
ราดเต็มๆเลย
ไข่ปู
มาพี่น้อง
ไข่ปู
ครับพี่น้อง
อร่อย เสียงว่าอยู่เลยเนี่ย ห้องอยู่กีกๆอยู่ถ่ายในบ้านนะคะวันนี้
มะม่วง
ไข่ปลาหมึก
ม่วงมัน ซ้ำให้สดๆเลย
ราดอย่างนี้ไปเลย
สดน้ำเนาะ
จงแซ่บ
ซ้ายบัวครับ
สายบัว
ถูกต้อง แซ่บน้องแซ่บ พี่น้องกันไม่ถือบางม่วงแล้วไม่พี่น้องแล้วมันเข้ากันครับ
ว่า กินกับมะม่วงด้วย ผู้ใดสนใจอยากกิน สั่งได้ ใต้คลิปนะคะระวังเพจปลอมเด้อ ร้านโคตรแซ่บสาขายโสธรนะจ๊ะ
ไข่แดงเค็มครับ
ชอบไข่ปลาหมึก
หนึบๆเนาะ ไข่แดงเค็ม
ไข่ปูก็อร่อย
ที่เนี่ย ไปสั่งยำยกร้านมา
กินไม่หมด
กินเบิร์ดพี่น้อง
กินทั้งบ้าน <laughs> ก็ไม่หมด เยอะ
เยอะจริง
เยอะมาก ยำ5ไข่อ่ะ กล่องเบิ่มอ่ะทุกคน ไอ้ยำยกร้านนะ เยอะมาก กุ้งหอยปูปลากั้ง แซลมอน
หลาย
ไข่อีก5ไข่ ไข่แดงเค็มค่ะทุกคน มันจะหนึบหนึบ
ยำยกร้านนะ กินประมาณ เกือบ10 คนนั่นมั้ง
เยอะมาก
เนาะ เยอะมาก
เยอะมากจริงๆตอนนั้นเรากิน มี เบียร์น้องจาหน่อย แบ่งไว้ให้แม่กับพ่ออีก ไม่หมด
ไม่หมด
ก็จะมีพวกปลาหมึกอะไรด้วยอ่ะเขาให้มา
กั้ง
น่าจะแบบยำยกร้านน่าจะความหมายก็คือแบบ
กุ้ง ทุกอย่าง
ของที่มีทั้งร้านอะไรเงี้ย ใส่มา
กั้งกุ้งหอยแครงปลาแซลมอนมีเบิด <laughs> สะใจพี่น้อง น้ำยำพื้นที่เด็ด ผมมักน้ำยำเรา
เครื่องก็เยอะ
เครื่องไหลเลย
ร้านเดียวกันกับปูขนมปังค่ะทุกคน หมูไก่ ลายแห้งจ้ะ
โอ้ยแซ่บ
อร่อย พากันอาบน้ำ <laughs> วันนี้ถ่ายในบ้าน ก็จะมีเสียงเด็กๆนะคะทุกคนค่ะ นี่นะ ไข่ปลาหมึกว้าย ว้าย
เดี๋ยว
โอ้สะใจ ครับ
พ่อแอมมอแพมอยู่ไหนครับแม่
อยู่นั่นไงอยู่บนโต๊ะลูก กับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมชื่อสายฟ้าครับหรือสายฟ้าชาแนลครับ
เนี่ยใช่ฝ่ายชาแนล
วันนี้มากับพ่อแม่ครับมาสายหน่อย
กินไหมล่ะ
ไม่ได้มากินครับแต่แค่มาทักทายท่านผู้ชมครับงั้นขอไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
เอาละค่ะพี่น้องคะผู้ใดอยากกินก็ เบียร์จะ ปักลิงก์ใต้คลิปนะคะทุกคนระวังเพจปลอมด้วยนะคะเพราะเพจปลอมเยอะมากเลยนะคะทุกคนค่ะหรือถ้าใครจะ search หาเพจสั่งซื้อนะคะ ก็พิมพ์คำว่า ร้านโคตรแซ่บสาขายโสธรมันก็จะขึ้นนะคะทุกคนโอเคค่ะพี่น้องค่ะมือนี้เบคกับหนุ่ยก็เอาความแซ่บมาฝากพี่ฝากน้องค่ะเพียงเท่านี้นะคะ แซ่บแล้วสมใจอยากแล้ว
ครับผม
มันหลายอีหลีจากกินบ่เบิดอีหลีพี่น้องจ๋า บักคักเลย ไหนไหน มานี่จะถ่ายคลิปด้วยอ่ะ
อ่ะสวัสดีครับเลยสวัสดีครับเลย
พี่คะ ทางนี้
สวัสดีหรอ
ทางนี
อ่ะใส่กระเป๋านี่กระเป๋าให้เหรอ
้
อ่ะสวัสดีครับหล่อๆนะ สวัสดีครับหล่อ
หนูจะกินอะไรครับ กินพริกได้ไหม กินได้ไหมครับ
กินได้ไหม
หื
กินได้ไหม
กินได้ไหม กินข้าวเนาะเดี๋ยวกินข้าวเนาะ
กินข้าวโชว์ดีกว่าเนาะ
กินข้าวโชว์เนาะ
เจ๊ตับ
สตอ อ๋อไส้กรอกกินไส้กรอกเนาะ
ใช่
โอเค
ใช่ครับสิ
ครับ
เดี๋ยวไปเอาไส้กรอกเดี๋ยวแม่ให้ถ่ายไส้กรอกโอเค
นั่น โอเคไหม
เต้นได้ต้องเตา
ครับ
<laughs>
อ่ะโอเคค่ะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย